สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอค่ะบ่ว่าจะอยู่ไส เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะแม่นนานเปิดฤดูกาลแท้เด้เนาะพี่น้องเนาะ นับมื้อถ้ามื้อใดสิฮอด ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยความคิดฮอดคิดถึงกันโดยความอยากเบิงในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมิติใหม่นะคะพี่น้องเปิดฤดูกาลขึ้นมานี่เพิ่นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเป็นความอลังการที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเฮาจังถ้าติดตามพี่น้องในช่วงที่ปิดฤดูกาลอ่าแล้วงานมินิคอนเสิร์ตเป็นมือช่วงที่เป็นช่วงที่หยุดอีหลีอ่าได้พักผ่อนหลังจากมินิคอนเสิร์ตอีหล่าอุ๋งอิ๋งทีมงานมินิคอนเสิร์ตพ่อโจ และอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสได้พักผ่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนั้นคือพี่หมอนอิงนะคะพี่หมอนอิงหรือว่าครูหมอนอิงค่ะผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะปกติแล้วไปไสก็จะเห็นพี่หมอนอิงเนาะอยู่นำตลอดค่ะบ่ว่าจะอยู่บนเวทีบ่ว่าจะกินข้าวกินน้ำอยู่ไสต้องมีพี่หมอนอิงอยู่นำตลอดก็คือเป็นพี่สาวอ่าเป็นพี่สาวที่แสนดีเป็นผู้ติดตามอ่าแล้วแต่จะว่ากันไปผู้ลางคนบอกผู้จัดการว่าซั่นเนาะแล้วแต่พี่น้องค่ะแต่เป็นพี่สาวที่แสนดีคนหนึ่งนะคะของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่พี่น้องเห็นและคุ้นเคยอ่าไปไสหายไปมือนึงเนี่ยถามหาเด้ถามหาพี่หมอนอิงไปไสนี่คือกันค่ะช่วงที่หยุดประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์นี้เนาะหลายคนก็บอกว่าพี่หมอนอิงไปไสคือบ่อยู่กับอีหล่าอ่าไปทำบุญก็บ่เห็นไปไสก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยพี่หมอนอิงเพิ่นก็มีวันหยุดพักผ่อนของเพิ่นคือกันแล้วพี่หมอนอิงก็คือเฮาๆนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นก็มีพ่อมีแม่คือกันค่ะเพิ่นก็ต้องอยากกลับบ้านเพิ่นอยากไปเยี่ยมไปยามครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีธุระของเพิ่นคือกันสาวน้ำยืนบ่เฮ็ดคลิปมื้อนึงพี่น้องก็ยังถามแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นพี่หมอนอิงอ่าเพิ่นหายไปสัปดาห์นึงโดยคำว่าเพิ่นก็มีวันหยุดพักผ่อนของเพิ่นคือกันเพิ่นก็มีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ให้กลับเมื่อเยี่ยมเมื่อหาเมื่อยามคือกันพี่น้องค่ะก็เลยว่านี่ล่ะเด้อนี่พอดีเพิ่นเฮ็ดคลิปมาให้เฮาเบิ่งบัดตานี้ทางอ่าหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเนาะใน Facebook เพิ่นในเพจเพิ่นนี่นะคะเพิ่นก็ถ่ายคลิปมื้อนี้เลยสิขออนุญาตเด้อพี่หมอนอิงเอ้ยสิเอาคลิปนี่ล่ะที่เพิ่น อ่าที่เพิ่นไปบ้านเนี่ยจักหน้อยนึงมาฝากมาตอนพี่น้องอุ้ยบ้านหลังบักใหญ่บักงามพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้องผู้ติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ยงามกะงามเนาะพูดบัดตานี้ได้เห็นบ้านเห็นเฮือนเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเปิดเผยดีอยู่ได้ล่ะพี่น้องค่ะนี่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเปิดเผยเนาะเพิ่นก็ให้เบิ่งอ่าหม่องอยู่หม่องเซาบ้านเพิ่นอ่าได้ติดตามไปกะคลายข้อสงสัยเนาะหลายคนว่าพี่หมอนอิงไปไสว่าซั่น <laughs> ก็ให้เพิ่นได้พักแหน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เมือบ้านยามพ่อยามแม่คือกันว่าซั่นเนาะแต่หลายคนบอกว่าเพิ่นมีแฟนแล้วจังซี้โอ๊ยนั่นคนเฮาพี่น้องคะมีบ่มีเนี่ยสาวน้ำยืนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบ่แต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาพี่น้องค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีครอบมีครัวได้อ่าสิมีแฟนมีหยังก็แล้วแต่เพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแม่นบ่คะบ่แม่นว่าติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งมีแฟนบ่ได้เด้พี่น้องแม่นบ่เว้าเฮาๆทันๆนี่แม่นบ่ฮอดเวลาพอมีก็มีคือว่าเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะคะเป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาตินะคะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเพิ่นก็มีพ่อมีแม่คือกันกับเฮาจังซี้เนาะถ้าเกิดมื้อหนึ่งเพิ่นมีแฟนแล้วจังซี้เอาก็เป็นเรื่องของเพิ่นอ่าก็เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลทุกคนก็ก็มีได้นะคะก็มีได้เหมือนกันเมื่อเวลาเหมาะสมเมื่ออ่าแบบไปฮอดเวลาเพิ่นเพิ่นก็มีได้คือกันพี่น้องเพราะฉะนั้นสาวน้ำยืนก็เลยว่านี่เนี่ยมาเบิ่งนี่ดีกว่าเนี่ยเพิ่นรีวิวบ้านให้เบิ่งเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่หมอนอิงเด้อนะขออนุญาตเอามาฝากตอนพี่น้องนี่ล่ะสิไปเอาใน Facebook เพิ่นนี่ล่ะมาฝากมาตอนพี่น้องจักหน่อยนะคะให้หายความคิดฮอดคิดถึงเดี๋ยวเพิ่นก็มาแล้วค่ะมื้อนี้นะคะเพิ่นก็น่าจะมาหาอีหลาอุ๋งอิงแล้วนะคะพี่น้องก็จะลุยงานกันต่อแล้วในส่วนของมินิคอนเสิร์ตแล้วก็เปิดฤดูกาลไปเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้หยุดพักผ่อนแบบเต็มอิ่มเต็มที่บัดตานี้ไปเบิ่งเพิ่นรีวิวบ้านเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะเอามาฝากมาตอนพี่น้องสุขุสู่คนขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
อันนั้นคือภูเก้า หมอก นี่คือหมอกนะ อันนี้คือหมอกห้าโมงเช้านะคะทุกคน ห้าโมงเช้าเลยนี่พี่น้อง ห้าโมงเช้าหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเดินดูข้างนอกดีกว่า เมื่อเช้านี้ฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ประตู คงอยากเห็นเนาะว่าบ้านพี่หมอนอิงเป็นยังไง เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกให้ เพราะว่าเมื่อคืนเอ้ย ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานมา ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู อ่า โอเค เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ฟึบ นี่คือบ้านของเรานะจ๊ะ ก็จะมีต้นไม้ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ แต่ธรรมดา ก็มี รถ พี่หมอนอิงก็ไม่ได้ใช้ละ ให้แม่ใช้ ข้างนู้นมีต้นหยังวะวะ มีต้นมักซิดา ไปละ วัดท่านต้นนี้ก็ได้กินสุปีอยู่ ก็มีต้นไม้ที่หมอนอิงชอบนะคะ ต้นลีลาวดี แล้วก็ อินทผลัม ล็อต ล็อตนี่มันเป็นล็อตรุ่น หลังๆ ล็อตที่เอาไปกินไปแจกก็คือลูกใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าล็อตนี้ก็คือปล่อยให้มันดูแลตัวเองตามธรรมชาติ อันที่สวยๆเอาไปกินหมดแล้ว อันนี้มันออกมาทีหลังก็เลยจะแคะๆกันแกลนหน่อย บ่มีอย่างไรพี่น้อง มีซ้ำนี่ล่ะ ต้นมะม่วงมะขาม ต้นไผ่ ใครที่อยากเห็นบ้าน อยากเห็นบ้านพี่หมอนอิง บ้านหลังนี้สีเดิมไม่ใช่สีนี้นะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าผลงานศิลปะ คุณพ่อ เพ้นมือ เอง ทุกๆเส้น พ่อหนูเพ้นเองทั้งหลังเลย พ่อพี่หมอนอิงเป็น ครูดนตรีนะคะ แต่ว่ามีความสามารถด้านการ วาดภาพ จะวาดนิดหน่อยก็คงไม่ใช่ นี่วาดทั้งหลังเลย วาดจนป่วย ขึ้นมากหลาย